สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันพุธที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ โดยฝ่ายวิจัย Classic Gold Futures ค่ะ ซึ่งราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้มาปิดที่บริเวณ 1,715 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น 31.80 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวค่ะในกรอบ 1,683 ถึง 1,720 นะคะ ทั้งนี้ค่ะ จะเห็นจากกราฟนะคะในช่วงต้นของราคาทองคำเนี่ย ราคายังคงแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ แต่หลังจากนั้นเล็กน้อยค่ะ ตลาดก็ตอบรับกับการคาดการณ์ที่โอบามานะคะจะมีการชนะการเลือกตั้ง แล้วก็ความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดนะคะ ก็หนุนราคาทองคำรวมไปถึงตลาดอื่นๆนะคะให้ทะยานขึ้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากผลการเลือกตั้งออกมานะคะ นักลงทุนอาจจะหันกลับไปสนใจเกี่ยวกับการประชุมของ ECB ในวันพรุ่งนี้นะคะ ประเด็นทั้งเรื่องการที่สเปนล่าช้าในการขอความช่วยเหลือนะคะ รวมไปถึงผลสรุปการให้ความช่วยเหลือของกรีซค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ต้องจับตาดูเช่นเดียวกันนอกจากผลการเลือกตั้งนะคะ ยังมีเกี่ยวกับการที่นะคะรัฐสภาของกรีซนะคะ จะมีการลงมติเกี่ยวกับการมาตรการรัดเข็มขัดต่างๆนะคะ ว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีสหภาพแรงงานของกรีซนะคะ ประท้วงต่อต้านเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวค่ะ สำหรับตัวเลขอื่นๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงก่อนผลการเลือกตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำนะคะ ค่าเงินนะคะ รวมไปถึงน้ำมันแล้วก็ดาวโจนส์ค่ะ จะบวกขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ ซึ่ง SPDR นะคะ มีการซื้อเพิ่มนะคะ 2 ตันหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการขายออกมาเล็กน้อยค่ะ วันนี้มีการกลับมาซื้อเพิ่มนะคะ มาอยู่ที่ 1,334.49 ตันนะคะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ อันนี้เป็นรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ หลังจากที่เมื่อวันต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ลงมาชนกรอบล่างของ downtrend line นะคะ แล้วนะคะในช่วงเมื่อวานนี้นะคะ จนถึงวันนี้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปแรงนะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าใกล้ชนกรอบบนของ downtrend line แล้วนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งจุดแนวต้านสำคัญที่ต้องดูนะคะ ก็คือ 1,725 1,735 นะคะ ถ้ายังไม่ผ่านทั้งสองบริเวณนี้นะคะ การกลับลงมาเคลื่อนไหวใน sideway down ต่อไปยังมีโอกาสค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ indicator ต่างๆนะคะ ยังคงทิศทางในการปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นก็อย่างที่บอกดูแนวต้านสำคัญให้ดีนะคะ ว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านไปได้สัญญาณดี แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้นะคะ เรามาดูแนวรับที่บริเวณ 1,700 อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยวันนี้นะคะให้กรอบแนวรับ 1,700 1,690 นะคะ แนวต้าน 1,725 1,735 ค่ะ ช่วงนี้นะคะรอดูใครที่มีของนะคะ ดูแนวต้านสำคัญไว้ก่อนว่าผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ผ่านรอซื้อตอนที่ราคาอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าผ่านนะคะรอซื้อรอ ให้รอกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ รอให้ราคาทะลุผ่านบริเวณ 1,735 นะคะ เพื่อเป้าหมายทำแนวต้านถัดไป 1,740 1,750 อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ